คิดที่เขาเรียกว่า แบบว่ากำลัง กำลังเกิดขึ้นอยู่ในท่ามกลางของเศรษฐกิจที่ ที่มันเต็มไปด้วย ที่กำลังจะบอกว่า แต่เชื่อไหมว่า สถานที่แห่งนี้เนี่ย น่าคิด เพราะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเคยจินตนาการ ทุกครั้งที่เราเคยไปเที่ยวพนมรุ้งไปเที่ยวพิมายเนี่ย เรามักจะไปเรามักจะไปยืนอยู่ด้านหน้าปราสาทหิน แล้วเราก็จะยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วทุกคนก็มักจะทำมือ เหมือนกับพยายามจะโน้มน้าวเอา พลังจักรวาลเนี่ย มาสู่ตัวเรา แล้วทุกๆคนน่ะมักก็มักก็มักจะเป็นอย่างนั้นเสมอ แต่เชื่อไหมว่าที่ที่จะกล่าวนี้เนี่ย มันก็จะมีเรื่องราว ต่อจาก เรื่องที่ เราเคยคิดว่า นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของประเทศไทย ทุกๆครั้งเนี่ย ที่เราเนี่ยได้มานึกถึงเรื่องราว ว่าครั้งหนึ่ง การจะสร้างปราสาทหินเนี่ย มันจะต้องใช้ทุนใช้คน ใช้การเวลาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ มันถึงจะ มาเป็นปราสาท ที่คนทั้งหลายเนี่ยกล่าวชื่นชมและก็ยกย่อง ว่าเป็นศิลปะชั้นเอกชั้นครู อยู่ในจิตวิญญาณของคนได้ แล้วที่ที่เราจะพูดเนี่ยมันก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล จากตัวจังหวัดบุรีรัมย์สักเท่าไหร่นะ ซึ่ง ถ้านับย้อนอดีตไปแล้วเนี่ย มันก็น่าจะมีเรื่องเล่า แต่ถ้าจะมาถามในเรื่องของปัจจุบันเนี่ย เราก็ยังงงอยู่ว่าเออ การจะสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันคงหนีไม่พ้นคำว่าตำนาน หรือว่าเรื่องราวที่ชวนให้คิดชวนให้ติดตาม ชวนให้ค้นหา แต่เอาเถอะ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย ให้เรา ไปดู ด้วยสายตาของตัวเอง แล้วก็ไปหาคำตอบด้วยสายตาของตนเองดีกว่า เพราะว่า ไกด์มีหน้าที่ เกริ่นให้ฟัง และก็ นำความรู้สึกที่ตนเองนั้นเนี่ย ไปเห็นแล้วมาถ่ายทอด ทุกๆคนเนี่ยถ้าได้ไปยืนอยู่บนสีหนครแห่งนี้แล้วเนี่ย ก็มักจะมีมุมมองและมีคำตอบหลากหลายกันออกไป แต่ก็ช่างเถอะนะ ความคิดในแต่ละแง่แต่ละมุมเนี่ยมันจะนำไปสู่การจินตนาการ แล้วก็จะนำไปสู่คำตอบ ที่แท้จริง เพราะแต่ละคนเนี่ยก็มักจะมีข้อสงสัย และก็มีความคิดเห็นเนี่ย ต่างรูปแบบกันออกไป จึงอยากจะชวนให้ นักท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ย เดินทาง สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะ มันเป็นเรื่องราวที่เชื่อมต่อ ระหว่างพนมรุ้งระหว่างพิมาย และก็มาเมืองสีหนคร เพราะว่า ปราสาทหินทั้งสอง แห่งนี้เนี่ย มันก็เป็นต้นรากเหง้า ที่หลงเหลือประวัติศาสตร์ให้เราเนี่ยได้ค้นหาอยู่ แต่ปราสาทหินขึ้นมาใหม่ ที่อยู่ในอาณาจักรสีหนครแห่งนี้เนี่ย เธอเชื่อไหมว่า มันซ่อนอยู่ในตำนานที่น่าคิด และก็ชวนให้ค้นหา และมันก็เป็นสิ่งที่ เรา จะต้องใช้สติปัญญาจำนวนอย่างมาก ที่จะค้นหา หลักของการสร้าง และก็แนวทางของความคิด และก็ การจะวางปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่บนแผ่นดินสีหนครแห่งนี้เนี่ย มันจะต้องไม่ธรรมดาแน่ เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย มันใช้เงินใช้ทุนใช้คนใช้การเวลา ถ้ามาพูดเรื่องนี้แล้วนี่ มันก็อดคิดไม่ได้ว่า มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งทำให้คนทั้งหลายกล้าลงทุน ข้อนี้ จึงเป็นเหตุที่มา ของคำว่า ครั้งหนึ่ง เราควรจะต้องไปดู และไปค้นหาความจริง ในสถานที่แห่งนั้น อันนี้ก็คือเล่าให้ฟัง เพราะว่าอย่างเวลาหลวงพ่อพูดนี่หลวงพ่อจะมาอธิบายให้จบแต่จะอธิบายเอาไว้ให้คนคิด จะมาอธิบายให้มันจบคือให้ให้คนนี้ไปคิด ก็จะพูดทิ้งท้ายให้คนนี้ไปคิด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 แล้วก็มาถามตัวเองแล้วก็เขาจะไม่มีการบรรยายหลวงพ่อจะไม่บรรยายบอกว่าเออเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นอย่างนี้นะไม่ไปเถียงกันก่อนแล้วค่อยมาเล่าไปไปค้นหาความจริงก่อนแล้วก็มาเล่านี่นี่คือนี่นี่คือหลัก แต่ถ้าเราจะเอาเรื่องเหล่านี้เอาคำพูดเหล่านี้ไปไปบอกได้นะเพราะมันเป็นหัวมันเป็นหัวข้อ มันเป็นหัวข้อในการในในในการอธิบาย พอแต่ดูเสร็จปั๊บเราจะไปถามว่าคนที่หนึ่งคนที่สองเนี่ยเธอมีความคิดเห็นยังไง พอถึงวันนั้นก็บอกว่า แล้วก็มาตัวหมดแล้วก็มาต่อ หมวดที่สองก็คือว่าที่เราเนี่ยได้เห็นในครั้งนี้เนี่ย มันก็คือการเริ่มต้นนะ แต่มันยังไม่ใช่ ที่สุดของที่สุด เพราะการเริ่มต้นในครั้งนี้เนี่ย ถ้าเราจะประมาณว่าที่สุดของที่สุดนับจากของการเริ่มต้นและประมาณเท่าไหร่ นั่นสุดแท้แต่ให้เธอนั้นเนี่ยตั้งจินตนาการอยู่ ตั้งจินตนาการไป แต่ทางนี้ทางนั้น คำว่าการจินตนาการนั่นคือของจริงที่จะมีการก่อสร้างขึ้นในการข้างหน้า เพราะ ตัวบุคคลและหมากทุกตัวตนเนี่ยมันถูกวางเอาไว้หมดแล้วโดยที่ว่าไม่มีใครที่จะปฏิเสธได้
Rai in Thai, and but now have a one thousand rai. It took about three generations or two hundred years to build with หลวงพ่อแดง as the first generation. The abbot is พระอาจารย์สมศักดิ์สังวรจิตโต or หลวงพ่อแดง He was a renowned monk in Chamni, Chamni, Lampai Mat and Nang Long districts. Widely, widely And we're gonna talk about uh, the next topic is uh, the highlight of วัดภูม่านฟ้า It's หลวงปู่หิน It's a highly revered carved stone Buddha image. No, no for blessing and good fortune. And the temple unique uh, Khmer architecture and peaceful uh, atmosphere make it ideal for for seeing for sightseeing. And the visitors believe uh, paying homage to หลวงปู่หิน brings good fortune and wish fulfillment. Thank you.
โอ้ เก่งมาก